ตำนานคนดัง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตำนานคนดังวันนี้นะคะ อุ้มจะพาไปเผยโฉมหน้าสามีตัวจริงของคุณจินตหรา พูนลาภกันค่ะ หลังจากที่เธอนะคะ ซุ่มแต่งงานไม่บอกใครนานถึง 30 ปี ถือได้ว่าตกเป็นประเด็นที่สังคมตั้งคำถามกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักร้องสาวเสียงพิณอย่างคุณจินตหรา พูนลาภหลังจากเคยสนับสนุนลุงพลค่ะ จนออกเพลงเต่างอยเวอร์ชั่นของลุงพลโดยเฉพาะนะคะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดลุงพลนั้นถูกออกหมายจับในคดีของน้องชมพู่ค่ะ จึงมีกระแสสังคมที่พูดถึงคุณจินตหราเป็นจำนวนมากเช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะแฟนๆหมอลำทุกคนเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่า ผลงานที่ผ่านมาของเธอเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันต่างมีชื่อเสียงนะคะ และได้รับการยอมรับมาอย่างต่อเนื่อง แต่ที่ดังที่สุดนะคะ พร้อมกับทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอเลยนะคะสำหรับจินตหรา พูนลาภเนี่ยก็คือการไว้ผมหน้าม้าสไตล์สาวแบ๊วค่ะ ชนิดที่แทบไม่มีใครได้เห็นเธอทำผมทรงอื่นเลยค่ะ หรือแม้แต่เปิดหน้าผากโชว์ใบหน้าให้เห็นกันชัดๆสักครั้งนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการมา 30 ปี ก็ไม่เคยเห็นค่ะ แล้วเจ้าตัวนะคะเขาก็ได้ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยค่ะ และต้องไว้หน้าม้ามาตลอดนะคะว่าเมื่อก่อนเคยคิดที่จะเปลี่ยนทรงผมเหมือนกัน เคยหาวิกมาลองดูหลาย ๆ ทรงแล้วนะคะ แต่มันก็ดูแปลก ๆ ไปค่ะ ไม่เข้ากับใบหน้านะคะ และแฟนเพลงเนี่ยก็ชินกับทรงผมแบบนี้ไปแล้ว จึงตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ไว้ทรงนี้มานานแล้วทำให้หน้าดูเด็กด้วย ส่วนกระแสเมาส์ว่าหัวล้านนะคะ ก็ยอมรับว่าล้านจริงค่ะ ล้านอยู่นิดๆนะคะ จึงต้องมีผมหน้าม้าบังไว้ตลอดค่ะ ซึ่งหลาย ๆ คนนะคะอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะว่าเธอนั้นมีสามีแล้ว โดยคุณจินหรือว่าจินตหรานะคะ เคยมีการเปิดใจกรณีแอบแต่งงานมาแล้วค่ะ และยอมรับว่าใช้คำนำหน้าเป็นนางตั้งแต่อายุ 16 ปีนะคะ แล้วเธอก็ไม่ได้คิดที่จะปิดบังอะไรนะคะ แต่สาวจินตหราเธอบอกว่าอยากให้แฟนเพลงเนี่ยสนใจในเรื่องของงานมากกว่าค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่เข้าใจดีและให้กำลังใจ ยืนยันไม่มีการเปิดตัวสามีและยอมรับว่าเธอเองนะคะ แต่งงานตั้งแต่อายุ 16 ปีค่ะ กับคุณจังโก้กอบกิติกวีสุนทรกุลค่ะ แต่ว่าตอนนั้นนะคะจินเองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครรู้จักมากเหมือนทุกวันนี้ค่ะ ตอนนั้นเธอบอกว่าคิดตามประสาเด็กๆเป็นวัยรุ่นนะคะ พอมาถึงตอนนี้ก็ยอมรับทุกอย่างค่ะ โดยคุณจินตหรานะคะเขากล่าวว่าตอนนั้นเนี่ยเด็กนะคะอยู่กับพี่เขาไม่คิดว่าพี่น้องแฟนเพลงจะสนใจมาก ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้นะคะ และอยากให้พี่น้องแฟนเพลงเนี่ยได้รู้ว่ามีครอบครัวหรือไม่มีค่ะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังนะคะเป็นเหตุผลที่ว่าเราอยู่กับพี่น้องเพราะว่าผลงานเพลงนะคะ ก็ไม่ได้อยากให้แฟนเพลงเนี่ยมารับรู้ว่าครอบครัวของจินเนี่ยจะสุขหรือว่าจะทุกข์อะไรนะคะ อยากป้อนแต่สิ่งดีๆให้พี่น้องแล้วส่วนใหญ่แฟนคลับเนี่ยก็ใกล้ชิด จะรู้ว่าคุณจินนะคะมีแฟนแล้ว ส่วนใหญ่พี่น้องแฟนเพลงที่ใกล้ชิดนะคะ ก็จะรู้ว่าคุณจินเองเนี่ยก็ชิน เพราะไม่มีใครพูดถึงนะคะ ก็เลยทำงานไปเรื่อยๆค่ะท่านผู้ชมคะนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในไทยเลยนะคะ และเธอเนี่ยยังโด่งดังมาตลอดหลายสิบปี โดยแทบไม่มีข่าวเสียหายอะไรเลยค่ะ